มังคุดเป็นผลไม้ที่มีผู้นิยมบริโภคอย่างแพร่หลายทั้งภายในและต่างประเทศ เนื่องจากรสชาติที่ไม่เหมือนผลไม้ชนิดใด นอกจากนี้มังคุดยังเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง มีสรรพคุณในการรักษาโรค เนื่องจากมีสารประกอบที่สำคัญที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เช่น สารประกอบกลุ่มแซนโทนส์ในมังคุด ที่มีคุณสมบัติยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ลดการอักเสบ และมะเร็ง งานวิจัยหลายชิ้นยังบ่งชี้ว่า เนื้อและน้ำของมังคุดมีคุณค่าทางอาหารสูง โดยเฉพาะโพแทสเซียม โปรตีน สารเยื่อใย วิตามินซี ฟอสฟอรัส แคลเซียม และแมกนีเซียม ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพและความงามให้การยอมรับ
เพราะประโยชน์ของเขามากมายค่ะ จริงๆแล้วตั้งแต่เปลือก เนื้อของเปลือก เนื้อของผลเมล็ดเลยนะคะ พวกนี้มีประโยชน์คนโบราณรู้มานานเลย ใช้เป็นยา นะคะ ถ้าคนจีนเนี่ยเขาก็จะเก็บเปลือกตากแห้ง แล้วก็ฝนกับน้ำร้อนดื่มหรือทานะคะ เวลาไม่สบาย คือมังคุดเนี่ยพบว่ามีฤทธิ์ในการต้านเชื้อ Staphylococcus aureus ได้ดีนะคะ หรือแม้แต่ Staph บนผิวจากเชื้อของสิว หรือ P. acne เชื้อสิวเหล่านี้ก็เอาลง
นอกจากนี้ ยางหรือสารสีเหลืองในผลมังคุดก็จะมีประโยชน์อย่างมากต่ออุตสาหกรรมหลายประเภทในอนาคตอันใกล้ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมยาสำหรับโรคมะเร็ง โรคเอดส์ ยาแก้อักเสบ ยาแก้ภูมิแพ้ และยารักษาโรคผิวหนัง รวมถึงอุตสาหกรรมพลาสติก ซึ่งขณะนี้มีการส่งออกยางมังคุดไปยังต่างประเทศ เพื่อใช้ประโยชน์บ้างแล้วในบางอุตสาหกรรม
ในข้อสำคัญที่เด่นมากก็คือมังคุดเนี่ย มีประโยชน์กว้างใช้ได้ทั่วเลยตั้งแต่ในเรื่องภายในมาจนถึงภายนอก อาจจะพูดได้ว่ามีผลต่อการช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งด้วยก็ได้นะคะ การอักเสบผื่นแพ้พุพองตุ่มหนองอย่างเงี้ยคนโบราณใช้วิธีต้มน้ำเปลือกหรือเนื้อของเปลือกนะคะ หรือเมล็ด เอาน้ำเก็บไว้ทา
ข้อมูลจากนักวิจัยศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุด บ่งชี้ว่ามังคุดมีสารแซนโทนส์ซึ่งมีฤทธิ์ต้านการอักเสบแบบเฉียบพลันหรือเรื้อรัง ระงับปวด ยับยั้งการเสื่อมสลายของกระดูกอ่อน ต้านเชื้อดื้อยา หรือแม้แต่การรักษาแผลที่รักษาโดยยาปฏิชีวนะ
ในตัวสารสกัดจากมังคุดเนี่ย ลดทั้งการติดเชื้อ ตุ่มหนองอะไรอย่างนี้หายลงไปเร็ว สารสกัดจากมังคุดซึ่งมีสารแซนโทนกับแทนนิน แทนนินเป็นตัวฝาดสมาน แซนโทนเป็นตัวลดเชื้อ เป็นตัวต้านอนุมูลอิสระ ในสีม่วงของเขาก็มีประโยชน์ ในความฝาดของเขาก็มีประโยชน์ ในความขมก็มีประโยชน์
ล่าสุดคณะวิจัยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้แถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์รักษาแผลป้องกันเชื้อโรคโดยสารสกัดจากเปลือกมังคุด เพื่อตอกย้ำความเป็นราชินีแห่งผลไม้ที่ราคาถูกแต่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อไวรัส จนมีการนำไปใช้ในวัสดุทางการแพทย์หลากหลายชนิด เช่น หน้ากากอนามัย แผ่นกรองอากาศ แผ่นก๊อซซับแผล พลาสเตอร์ยา น้ำยาทาแผล แผ่นปิดสิวและด้วยคุณสมบัติดังกล่าว จึงมีบริษัทเอกชนสนใจนำนวัตกรรมนี้ไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ระดับอุตสาหกรรมมากขึ้นแล้วเช่นกัน
จากผลการทดสอบการวัดค่าสาร ต่างๆ ปรากฏว่ามังคุดจากในประเทศไทยเนี่ยให้ค่าตัวสำคัญต่างๆสูงที่สุดเมื่อเทียบกับมังคุดในประเทศใกล้เคียง แล้วก็รสชาติของมังคุดไทยอร่อยที่สุดอีกด้วย